ພໍໂຕ พี่น้อง หน่อบักใหญ่บักงามๆเลยนี่นะ โอ้ งาม งาม งาม
ดินชุ่มเว้ย
งามอีหลี อ๋อ
เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว
หน่อแป้นป้ายพี่น้อง โอ้
เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว
ขาดแล้ว ขาดแล้ว มาเบิ่งดู โอ้โห ขาดแล้วเด้นี่ เบิ่งดู อันเด้ สบายดี
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับบ่าวสิทและสาวละเทิง มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาหน่อไม้ไผ่ มาเจาะเบิ่งอยู่ป่าโคกมื้อนี้ เบิ่ง แห้งกระแด้ง แห้งแล้ง บ่ฮู้จักสิเป็นแนวใด จักสิได้หรือบ่ได้ บ่ฮู้เลย หลายมื้อแล้วเนาะ เฮาคาเวียกคางาน ทางครอบครัว ทางพ่อแม่ ทางพี่น้อง ทางแม่เสีย ก็เลยว่าบ่มีเวลามาหาหน่อไม้ อันนี้ก็แล้วเวียกแล้วงาน ก็เลยจึงพากันออกมาหาหน่อไม้ มาเจาะป่าโคกมื้อนี้ ไป เฮาไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเลย
ไป
มาเลาะป่าโคกมื้อนี้ มาเจาะเบิ่งหน่อไม้ไผ่อยู่ป่าโคก ดินก็ชุ่มอยู่ ใส่ ใส่ เคลียร์เบิ่ง เคลียร์เบิ่ง เด้ เออ ขาวๆเลยนี่
อันนั้นก็เป็นกับอันนั้นเนาะ
กำลังปง กำลังปง พอดีงามแล้วส่ำนี้ พอดีแซ่บ ขาวๆเลยพี่น้อง งามงามงามเนาะนี่ งามหลาย หาขดๆเคลียร์ๆเบิ่งดู ทางข้างนี่ นี่ งามหลาย งามหลายเนาะนี่ ขาวสวยเลย นี่พี่น้อง มาน มานตัวนี้ ได้สามหน่อเลยในกอเดียวนี่นะ น่ะ เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ เด้ ขุด ขุด โอ้ คอยเด้อ ดินยังแข็งอยู่แถวนี้ โอ้ บักใหญ่เลย ใหญ่ ใหญ่อีหลีพี่น้อง โอ้ สามหน่อ มีแต่หน่อใหญ่
อยู่นำกันเลยเนาะ
อยู่นำกันเลย อยู่ติดกันเลย สามหน่อ สุดยอด สุดยอด คักหลาย คักหลาย โอ้ โต ลึก ลึก เอาหน่อนี้ก่อน เออ
บ่ถืกซ้ำ
อยากกระดันแน่เนาะ อยากกระดันแน่
มันอยู่ในโคกเลย
เพราะว่าดินแข็งเนาะ นี่ยอดหนึ่งมาแล้ว งามงามงาม ยอดที่สอง สับขึ้นรถ โอ้
ที่สับอยู่นี่
หน่อเพิ่นกระดันแน่ บ่ได้ เด้ พอดี พอดี บ่ได้อ่อนโพด หน่ออยากกระดันแน่ เพราะว่าดินโคก ว้า หน่อนี้ก็อวบคักเลย เอาแล้ว เอาอ่อนๆ นี่แหละ หน่อกระดันเด้ อ๋อ ตัวสามยอด งาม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  ส่ำนี้พอดีกิน คักคักคัก อ่ะ ถม ถม อ๋อ พ้อสามหน่อเลยนี่ สองหน่อ หักหน่อเขียวแล้ว นี่เห็นไหม อยู่ในหน่อหนึ่ง โอ้ บักใหญ่เลย
อยู่ในหน่อหนึ่ง
อยู่ในหน่อหนึ่ง อยู่ใน สับหน่อก่อน
สับนี่ก่อนเนาะ
เออ ได้มาแล้วหน่อหนึ่ง เอาสับหน่อต่อไปเลย สับได้บ่เบื้องนะ เบื้องนี้ มาเบื้องข่อยสิ เปลี่ยนกัน เปลี่ยนเบื้อง เปลี่ยนเบื้องกัน นี่ ຢູ່ຖືກເບື້ອງ ສັບກັນງ່າຍໆ. ມາແລ້ວ ສອງໜໍ່ຮຽບຮ້ອຍ. ເອົາໜໍ່ທີສາມ ໜໍ່ທີສາມເດ້ນີ້. ວ້າວ ອ່ອນຄັກອີ່ຫຼີໂຕນີ້. ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ໜໍ່ທີສາມ.
ສາມໜໍ່ເລີຍ.
ໄດ້ສາມຍອດບັດນີ້. ໂອ້ ໜໍ່ຂຽວ ໜໍ່ໃຫຍ່ເລີຍ. ແທງຫາອີກ. ເຜື່ອເຈີໜໍ່ນາງດິນນະ <laughs> ລອງແທງຫາເບິ່ງ.
ໄດ້ແຕ່ຊ່ຳນັ້ນເລີຍ.
ມີແຕ່ຊ່ຳນີ້ເນາະ. ນີ້ ໜໍ່ຂຽວນີ້ ໜໍ່ທີສາມນີ້ ໄດ້ສາມຍອດໃຫຍ່ໆເລີຍ. ຄັກໆໆ ໂຊກອີ່ຫຼີເຂົ້າມາກ່ອນນີ້.
ໃຫ້ເຂົ້າໄປທາງໃດເນາະ?
ເຊາະໆ ເຂົ້າໄປຂຸດໜໍ່ໄມ້. ໄມ່ໃຊ່ ກັບແກ່ຫ້ອງອີກ.
ເຮີ້ຍ ຍັງໜໍ່ໄມ້ຢູ່ ໜໍ່ໄມ້ບໍ່?
ໃຊ່
ເອົາໜໍ່ໄມ້ ອັນເດ້ ນີ້.
ເອີ ເດ້ ໂອ້ ຕາເຕົ່າ
ໜໍ່ຕາເຕົ່າ
ໜໍ່ຕາເຕົ່າ ໜໍ່ຕາເຕົ່າ. ໜໍ່ຕາເຕົ່າພີ່ນ້ອງ ພໍດີເອົາແລ້ວຊ່ຳນີ້. ອ່ະ ສັບເລີຍ ສັບເລີຍ ສັບ ຫຍັບລົງມາກໍໄດ້.
ມັນ
ເດ້ ຂາດແລ້ວ.
ໄດ້ເລີຍ.
ໜໍ່ຕາເຕົ່າພໍດີກິນພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ໃນໃສ່.
ອັນນີ້ກໍພໍເອົາບໍ່ ອັນນີ້ກໍ
ໃສ່ເບິ່ງ ບໍ່ ບໍ່ ຈົ່ງຕົວນີ້ ເອີ ຈົ່ງໄວ້.
ຈົ່ງໄວ້ເນາະ.
ເອົາໜໍ່ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ຈົ່ງໄວ້ກໍເກີດຍາກແລ້ວຕົວນີ້. ປໍ ຕຸ້ຍໆ ໜຶ່ງເນາະ ເສຍດາຍ ເສຍດາຍຄົດ ແບບ
ຈັກທາງໃດປາຍມັນ ຈັກທາງໃດ
ຍອດເພິ່ນປັກລົງລຸ່ມແລ້ວກໍດັນເລີຍ ເຫັນ ຕຸ້ຍເດ້ຫະ ຕຸ້ຍອີ່ຫຼີຫັ້ນນະ ໜໍ່ຂາວເລີຍ. ສັບເລີຍນີ້ ສັບກາງເລີຍ. ເອີ ສັບເລີຍ. ເດ້ ເຫັນ
ນີ້ ໄດ້ແລ້ວ.
นี่ใส่ยอด อันเดเห็นบ่ พอดีปุ้งเข้าเพราะว่ายอดเพิ่นปักลงพื้น เขาว่ายอดเพิ่นสัดขึ้นนะนี่นะ แฮ่งหน่อใหญ่เลย อันนี้หน่อเพิ่นปักลงนะนี่ เฮ็ดให้เพิ่นนะแทงบ่ได้เพราะดินมันแข็งมา เฮ็ดให้หน่อตุ้ยอุ้ยลุยแบบนี้ แต่รวมความแซ่บในนี่แหละพี่น้องเอ้ย หน่อตุ้ยอุ้ยลุยแบบนี้ หน่อยาวแล้ว โอ้ มาเบื้องนี่เพราะว่ามีหน่อยาวเนาะ
บ่มีไผมาหานี่ นี่
ว้าว พอดีกินนะส่ำนี้กะ พอโต พี่น้อง หน่อบักใหญ่บักงามๆเลยนี่นะ โอ้ งามงามงาม งามอีหลี สุดยอด สุดยอด หน่อนี่สุดยอด ทั้งใหญ่ทั้งงาม หน่อไม้ไผ่นี่แหละ เขาว่าหน่อไม้ไผ่ อ๋อ ดินชุ่มเนาะแถวนี้ อันน่ะดินชุ่มพี่น้อง
ນີ້
ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ພິລຶກຄວາມໃຫຍ່ ງາມ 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 ງາມ. ອໍ ແຕ່ດິນມັນຊຸ່ມແຖວນີ້ຈັ່ງພໍແຫຼະ. ອໍ
ເຫັນອີກແລ້ວ ເຫັນອີກແລ້ວ.
ໜໍ່ແປ້ນປ້າຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້
ເຫັນອີກແລ້ວ ເຫັນອີກແລ້ວ.
ແຮງເຂຍ ແຮງງາມ ແຮງຂາວ.
ນີ້ ຕົວນັ້ນມັນກໍໄດ້ບໍ່ ຄືກັນບໍ່?
ໄດ້ແຫຼະນີ້ນະ.
ໄດ້ໄດ້ຫັ້ນນະ. ໂອ້ ນະ ໝານໆໆ ມາມື້ນີ້ ໄດ້ບໍ່? ຈະສັບເບິ່ງນະ. ມັນເບື້ອງນີ້ບໍ່?
ເບື້ອງນີ້.
ເອີ ເບື້ອງນັ້ນໄດ້ກໍສັບເບື້ອງນັ້ນ. ໂຕ ສອງໜໍ່ເລີຍຫັ້ນນະ. ງາມໆໆ ດິນຊຸ່ມແຮງເລີຍໝ່ອງນີ້. ເບິ່ງເຂຍໃບໄມ້ອອກມານີ້ປຽກໝົດເລີຍ.
ສັບເລີຍເນາະ.
ເອີ ສັບເລີຍ.
ອ່ອນຂະໜາດ.
ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ງາມໆ ໃຫຍ່ໆ ເລີຍເນາະນີ້.
ນີ້
ເອົາໜໍ່ໜຶ່ງມາແລ້ວ ຕໍ່ໜໍ່ສອງເລີຍ. ຄັກກະເລີຍ. ຂາດແລ້ວ.
ນີ້ ໂອ້ ອ້າວ ຍັງອີກເດ້ຫະ.
ຍັງອີກບໍ່? ເຄຍເບິ່ງດູ. ໂອ້ ນີ້ກໍງາມມາເລີຍ. ຍັງອີກພີ່ນ້ອງ ຍັງຊ້ອນກັນຢູ່. ໂອ້ ກະຕອດ ກະຕອດ
ກະຕອດ ມັນໃຫຍ່ກໍໄດ້
ໃຫຍ່ໄດ້ ອຸບອວບຢູ່. ອັນເດ ໂອ້ ໜໍ່ຫວານພໍດີເລີຍແລ້ວແບບນີ້ ຫວານໆ ເລີຍ.
ສາມໜໍ່ເລີຍນີ້.
ສາມໜໍ່ເລີຍຢູ່ນີ້ ພິລຶກອີ່ຫຼີ ໜໍ່ໃຫຍ່ໝົດ. <laughs> ຄັກໆໆ ຫວານໆ ມື້ນີ້.
ເຈີອີກແລ້ວ.
ເຫັນອີກແລ້ວ.
ສອງໜໍ່ເລີຍ ສາມໜໍ່ເລີຍເດ້ ຢູ່ນຳກັນເລີຍນີ້ນະ. ກະຕອດ ແຕ່ວ່າມັນໃຫຍ່ໄດ໋.
ໃຫຍ່ບໍ່?
ເອົາຕົວໃດ
ພໍດີເອົາຢູ່ບໍ່?
ພໍດີ ພໍດີ.
ພໍດີເອົາບໍ່?
ພໍດີເອົາ.
ພໍດີກໍສັບ ສັບເບິ່ງ. ເອົາໄດ້ຊະບໍ່? ສັບໄດ້ບໍ່? ຂ້ອຍຢ້ານເຈົ້າສັບບໍ່ໄດ້.
ນີ້ນະ ນີ້ນະ ນີ້ ກໍຕົວນີ້ນະ. ນີ້
ເອີ ເອົາ
ຂາວໆ ນີ້
ເອົາ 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 ເອົາ
ສັບໂລດ. ນີ້
ເອີ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງຂະໜາດ. ອັນນີ້ໜໍ່ນີ້ແຮງໃຫຍ່ນີ້. ໂອ້ ໃຫຍ່ໆໆໆ ບໍ່ມີໜໍ່ນ້ອຍ. ວ່າກະຕອດ ມັນບໍ່ແມ່ນກະຕອດແລ້ວນີ້ ມັນໜໍ່ໄມ້ແລ້ວນີ້.
ດິ ສອງໜໍ່ ແລ້ວກໍກໍຕົວນີ້ ໄດ້ສີ່ໜໍ່ເລີຍ.
ພິລຶກເນາະ ໄດ້ສີ່ໜໍ່ເລີຍ ກໍດຽວນີ້ ໝານໆ. ນີ້ໜໍ່ຂຽວຍາວເລີຍ. ຊິລອງຫັກເບິ່ງ ຫັກໄດ້ບໍ່? ໜໍ່ໃຫຍ່ເຕີບແລ້ວ ໂອ້ເດ.
ໃຫຍ່ຢູ່ ໃຫຍ່ຢູ່ ກໍບໍ່ໄດ້ນ້ອຍ ພໍດີງາມ ພໍດີກິນ.
ສົ່ງມາຊະ.
ນີ້ ໜໍ່ຂາວໆອວບໆເລີຍນີ້ ໜໍ່ຫວານເດ້ນີ້. ຂາດແລ້ວ ຂາດແລ້ວ ມາເບິ່ງດູ ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດຄວາມງາມ ທັງຂາວທັງງາມ ໜໍ່ຫວານໆເລີຍນີ້ ວ້າວ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ ຂາວໆ ຂາວໆ ໂອ້ ອວບອີ່ຫຼີ.
ເຫັນແຕ່ຊ່ຳນີ້ <laughs> ເຮົາຕ້ອງໄດ້ສັບກ່ອນແລ້ວຈຶ່ງດຶງມັນອອກມາ ບໍ່ວ່າມັນ <coughs> ປົ່ງປຸກລົງດິນເລີຍ.
ຍອດແຍ່ລົງດິນຄືເກົ່າອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄືໜໍ່ເຮົາເຈີເມື່ອກີ້ນີ້ ໜໍ່ອວບເດ້ນີ້. ເສຍດາຍວ່າຍອດເພິ່ນແຍ່ລົງດິນ ຄັນຍອດເພິ່ນແຍ່ຊີ້ຂຶ້ນມາເທິງຟ້ານີ້ ໂອ້ຍ ໜໍ່ໃຫຍ່ໜໍ່ງາມເລີຍແຫຼະ. ຂາດແລ້ວເດ້ນີ້ ເບິ່ງດູ ອັນເດ ເສຍດາຍໝ່ອງນີ້ດິນມັນແຂງພີ່ນ້ອງ ໂອ້ໂຕ ຄັນດິນບໍ່ແຂງນີ້ໜໍ່ອວບໜໍ່ໃຫຍ່ເລີຍແຫຼະນີ້ນະ. ຂາວກໍຂາວນີ້ ແຊບກໍແຊບ ໜໍ່ແບບນີ້ນະ ຫວານໆເລີຍນີ້ ເອົາໄປຕົ້ມໄປແກງ ໄປຕົ້ມຈ້ຳແຈ່ວນີ້ກໍສຸດຍອດນີ້ນະ.
ໜໍ່ຕາເຕົາ
ເຫັນໜໍ່ຕາເຕົາສອງໜໍ່.
ຕົກເລີຍ.
ໄດ້ສອງຍອດ ໂອ້ຍ ໝົດ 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 ໄດ້ສອງຍອດ. ອ້າວ ເອົາຜົນງານມາໂຊມື້ນີ້ ໜ້າໝານເດ້ມື້ນີ້ ໝານສຸດໆ ນີ້ໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີ ທັງໜໍ່ຂຽວ ທັງໜໍ່ຂາວ ປົນກັນເລີຍ. ໂອ້ ມີແຕ່ໜໍ່ງາມໆນະ ໜໍ່ຂາວກໍຫຼາຍ ໜໍ່ຂຽວກໍຫຼາຍມື້ນີ້ ໝານໆ ມື້ນີ້ ສຸດວ່າໝານມື້ນີ້.
ຫວານຂະໜາດນີ້ເດ້ ຫົວຕົ້ມ.
ນີ້ໜໍ່ຫວານໆນີ້ ມາເລາະປ່າໂຄກ ມາແວ່ຈອບ ມາຈອບເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ຢູ່ປ່າໂຄກ ບໍ່ຄິດວ່າຊິໄດ້ ບໍ່ຄິດວ່າຊິໝານ ມື້ນີ້ສຸດໆເລີຍ ໝານໆ ດີໃຈ. ນີ້ຜົນງານຂອງເພິ່ນນັ້ນ ຍິ້ມເປີຍເລີຍ.
<laughs> ຍິ້ມແລ້ວມື້ນີ້ ໄດ້ຫຼາຍ.
ອ້າວ ມື້ນີ້ບ່າວສິດກັບສາວເທິງກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຕອນນີ້ກໍເດີນທາງມາໃກ້ຊິຈົບຄລິບແລ້ວ.
ก่อนอื่นกะบ่าวสิทก็สิขอขอบคุณขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง อ้ายๆ เอื้อยๆ พี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาเม้นหลิ้น เข้ามาให้กำลังใจ และเข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวสิท เข้ามาให้ความช่วยเหลือ เข้ามาเบิ่งโฆษณาให้ เข้ามาเบิ่งช่อง YouTube บ่าวสิทหาอยู่หากิน มื้อนี้ก็เข้าป่ามาหาอยู่หากิน มาเบิ่งหาขุดหน่อไม้ไผ่ กะมื้อนี้กะหมาน ก็ย้อนว่ามีพ่อแม่พี่น้องหั้นแหละเนาะ ที่เบิ่งคลิปให้บ่าวสิท บ่าวสิทจึงมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป เอ้า นี่ก็ขอฝากนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่ เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามบ่าวสิทแหน่เด้อ จึงได้ผลงานเบิ่ง ได้เบิ่งผลงานใหม่ๆ ของบ่าวสิทแต่ละครั้งแต่ละครั้ง สิได้บ่ได้ สิหมานบ่หมานก็เบิ่งนำกันนี่แหละพี่น้อง เอ้า มื้อนี้บ่าวสิทก็เว้าหลายไปโพดแล้ว เว้าหลายอีหลีแหละ เว้าหลายแฮงแหละ วันนี้ก็สิมีแต่สิขอลาไปก่อน บ่าวสิทกับสาวลาวเทิงขอลาไปก่อน สบายดี
สบายดี
ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป